ไอ้คนหล่อยาโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายพบทุกส่วนเมื่อเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีไม่สูญ ยันแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจุนทุนเฮ็ดจังไดบ้านน้องที่น้องเมากัน มันข้าหัวใจน้องนี่ละบ้าง
นี่แหละจังหวะนี้แหละเปิดเปิดประตูรับทรัพย์
เอาฟังเพลง ได้กับอายน้องที่เป็นพันยาอย่าเสียเวลาจะมาเป็นหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงใจน้องสิขอเลี้ยงซอย เอาก่อนเอา ก่อนเดี๋ยว
ไหนล่ะพี่อ้อน โอ้ย มีทางอ่ะเนาะ
อย่างแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่า
เห็นแฟนพี่อ้อนแล้วเห็นแฟนพี่อ้อนแล้ว
ของอายนานา ของอายนานาละแก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังไดบ้านน้องสิลองเบา
นี่แฟนโอ้ ย เหมือนแฟนกันเลยแบบเนี้ยแฟนเออ
มันข้าว่าใจน้องนี่ละบ้าว
เชิญค่ะ
ได้กับอายน้องที่เป็นพันยาอย่าเสียเวลาจะมาเป็นหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า แต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนะ
เดี๋ยวจะไปเปิดดูนะคะ
ของอายนะ เฮ็ดจังได
อันนี้
บ้านน้องที่น้องเก่า
อันนี้ออกเปิดเบิ้งเจ้าของได้นะ
มันข้าว่าใจน้องนี่ละบ้า ได้กับอายน้องที่เป็นพันยาอย่าเสียเวลา จะมาเป็นหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
ไม่เป็นหรอกมั้ง สงสัยไหม
เรื่องเมียเก่า
ไม่ จับเอง
ลูกหญิงชายน้องที่ขอเลี้ยงซอย ไม่
ฟ้อนไม่เป็นนะคะตอนเรียนหนังสือได้เป็นแต่ผู้ชาย
ชวดชวด
ขอเสียงปรบมือนั่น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 เห็นไหม
ชวดชวด
ปรบมือให้แม่ติ๋มหน่อยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ
โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เข้าสู่วิชาการนะคะเราก็รีแสงนะคะ
กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ